สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงทุกทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้ก็สิพาไปรีวิวเบิ่งสวนมะเขือเนาะพี่น้อง สวนหมักถูกอหย่างวะหมักสรีหมัก ถั่วดินเนาะ <laughs> หมักแตง ว่าเป็นอะไรงามหรือขี้ลายเนาะ ฝนตกใส่เนาะ ก็สิสีซื่นๆแหน่ ก็สิไข่กว่าตอนที่ว่า ฝนบ่ทันตกเนาะพี่น้องก็สิพาไปเบิ่งน้ำกันเลยเลยเนาะตอนนี้ก็ย่าง มาเหาะสวนมะเขือ ก็มะเขือก็มีอยู่เนาะ แต่ก็บ่งามส่ำตอนนั้น เพราะว่า ฝนปะมันน้องกี้นี่เนาะมันก็ เลยขี่หลายเนาะ แต่ว่าอันนั้นเนาะ มะเขือสุกหุ่งอยู่ ช่วงที่ฝนปะ ผักนางตู่ต้นใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวสิพา เขาไปเบิ่งนั่นนี่เนาะ ไขหัวก่อน พาเขาไปเบิ่งอัน มะกะโพด นี่สวนกอไผ่ สวนกอไผ่ของบ่าวไว ก็ เพิ่นตัดหญ้าเอาให้ตอนนั้นเนาะงาม งามได้ฝนตกมาใส่เนาะ กอไผ่เพิ่นก็บ่ตายเลย นี่สวนมะกะโพดของเฮา ก็มะกะโพดก็งามอยู่เนาะ แต่ว่าช่วงที่ฝนฟ้านั่น บงมากินขนาดบงลงขนาดก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ ผักคมเผาอันนี้งามงามผักคมเผาก็เนาะ ผักคมเผา <coughs> สวนมักแตงบัดนี้ นี่คือเครือหมักถั่ว เครือหมักถั่วเนาะพี่น้อง เครือหมักแตงหมักแตงก็มีหมากอยู่ด้วยเนาะเป็นหมากอยู่คือกันหมักแตงก็ โฮมผ้าเอาพี่น้องงามงาม มีบางสิ่งบางอย่างเห็ดเห็ดหมักถั่วดินเดียนใช่ไหม วันนี้หมักอันนั้นเนาะเครือหมักแตงเฮาก็งามงามพอเป็นหมากอยู่ เบิง สองโตนี่ไปไหม เบิง มาลินสวนหมักถั่วดินมึงเนี่ยพี่น้องอันนี้หมักถั่วดินเฮาเนาะงามงามเนาะ ผู้งามอีหลี รีวิวให้เบิ่งเนาะตอนมันแดดนะก็มันก็ขี้ละอยู่ได้ พอฝนตกมาหำบัดงามเบิ่งชุบเจ้านี่เบิ่ง ลูกไหม เขามาเห็ดหมุนเบิดเจ้าเลยสิบ่ให้เขานำจักเถื่อ เขามาเห็ดหมุนเบิด นี่พี่น้อง ที่เราเห็นเป็นเครือใหญ่ๆนี่นะ อันนี้เครือหมักน้ำ นี่เนาะ เป็นเครือหมักน้ำบ่แม่น บ่แม่น เครือหมากเออเด้อพี่น้องเครือหมักน้ำ หมักแตงกระลามเครือออกมา หมักแตงกำลังเป็นหมาก หมักดินเนาะหมักกระโพดของเฮาก็สิขี้ละนี่เพราะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ฝนหากระตกวานซื่นนี่ก็เลยบ่ได้ใส่เนาะ ตอนน่ะฝนปะมันมันก็เลยแดงแดงแดง ก็เลยตายแน่เนาะ พาอย่างเลาะเบิ่ง ไปเลยเด้อคุณครูเจ้าเนี่ย มาเห็ด เล่มแปลง หมกถั่วดินตอนน่ะออกดอกเลย ตอนที่ฝนตกน่ะออกดอกพี่น้องแต่ตอนนี้อันนั้นเนาะ มันอย่าออกแล้วดอกก็ได้ ลง กำลังลงหมาก แถวนี้ก็บ่งามปานใดเนาะ มันกลายฝุ่นเนาะ แต่แถวนี้น่ะฝุ่นป้าโธ่ งามอีดี อืม อืม มองนี่เธองามหมากโพดเธองามหมากถั่วดิน แล้วก็งามผักขม นี่เด้นี่ผักขมไปพี่น้อง อืม ป้าโธ่ ฝุ่นเพิ่นงามขนาด อันนี้ กินได้อยู่มันหัก บ่แม่นผักขมเผานะ กินตอนมันอ่อนๆก็แซ่บคือกัน สำหรับผักขมเนี้ยผักขมหน่อย นี่ได้เครือหมักแตงอยู่นี่ก็มี งามคือกันเครือหมักแตงอยู่นี่เนาะ อันนี้ เบี้ย หมากเขียบ ป้าความงามนะขนาดเนาะ อือคือเลย อืม ต้นกระโพดของเฮา เด้อพี่น้อง ที่พอน้องวีเพิ่นบ่ทันเกี่ยวเนาะ หญ้าค่ะ สี่หกประมาณนี้เนาะ ตัวที่พอน้องวียังบ่เกี่ยว ตัวที่เพิ่นเกี่ยวแล้วก็แปลนๆนี่ แค่นี้ก็ หกพอสมควรเนาะ ถ้าลักกี้เอ้ย เจ้าก็เฮ็ดคักหลายลูก มากระโพดหวานได้นี่นะ สีเหลืองแม่นบ่ ต้มสีเหลืองอลามสีแดงเหลืองเหลือง โพดหวานเนาะบ่แม่นโพดขาว เด้ต้นอันอิหยังว่าเด้นะ มักคันตะโลดบ่แม่นอยู่บ่ มักอิหยังว่าเอาปองเอิ้น ที่กินสมนะ เอามาปลูกอยู่นะ นี่มะเขือ เขือกระดกดก สุกเรื่องอลามเต็มที่เลย ใบมันหล่นเวิร์ด เพราะว่า เอาบริกินมันช่วงแล้วเนาะเมื่อหน้าบ้าน ช่วงช่วงดำหน้าเนาะบ่แม่นว่าหน้าบ้าน แล้วก็ฝนบ่ตกมันก็ตายใบมัน มันเลยเหี่ยวแห้งแบบนั้นเนาะ ชะออนผักนางตู่ แกงเห็ดเด้เนาะพี่น้อง เอาหัวก่อนเดี๋ยวต้นมังยมข่อย อึ๊บ เอาถั่ว ก็มังยมข่อยปลูกได้สองปีนี่ ปีหน้าจะว่าได้กินหมาว่าจ้า นี่คือมีคนมาเด็ดบ่วะ แม่นได้นี่เนาะ มีคนมาเด็ด นี่เด้นี่ เนาะ นี่คือคนเด็ดใบเนาะ ตัวน่ะก็คือกัน หรือว่ามีแนวมากินใบบ่ อันนี้มุมมองปลุ่ม มีแต่เครื่องปลูกเนาะพี่น้องก็ดูเนาะ ไปไม่ยองก็ยองเอง อึบ ถ้าบอกพอคมตัวนี้มันแก่เลย มันก็สิเป็นใน ก็สิ เอาไปหวานไว้มองใหม่ขั้นพยางเนาะ ก็เสียไปกะไว้ มะเขือสะออนเด้ แต่บ่อยาก มันมีเป็นของตัวเองแล้วมันบ่อยากปันใด อ๋อมะเขือขาว คือคนผลมาเด้อไปอยากได้ มาเก็บเอาเด้อมะเขือ สดๆจากต้น พามาส่องทางนี้ อันนั้นเป็นดอกไม้ เอามาปลูก บ่งกินเนาะ ใบขลอดแคเลสเลยที่ไร เดมักแตง ไผตาดีเนี่ยเห็นมักแตง มักแตงหลายหน่วย น้อยๆสักปั้นก็เลี้ยงเบิด ย่านว่าแดดหัดเนาะ แดดหัดร้ายก็เลยเหลือง อันนี้แม่นหัวงัวจุก พอวิว่าสิมา ซ้อมขึ้นจักน้อยอยู่พุ่น แถวนี้ก็สิซ้อมไว้พุ่นน่ะบัดมาเมื่อจังบ่ได้อะนะ ปีหน้าเนาะยามแลงยัง มันจังบ่แพ้ ก็สิซ้อมไว้ นี่พี่น้องต้นอันลำเมินเนาะ บ้านพอน้องหวียักเพิ่นเอิ้นต้นหยังแหละอันนี้ บ้านแม่น้องหวีเอิ้นต้นลำเมิน หญ้าลำเมิน สามารถเอายอดนี้ไปตำตำเห็ดข้าวเบื่อ ตำตำใส่ข้าวเบื่อเห็ดยานางได้ใส่แกงหน่อไม้เนาะ แล้วก็ได้ยินเขาเจ้าว่าออกมาว่า ในของต้นอันนี้นะในหาวมันนะ ต้นละเมินในหมากละเมินนี่นะในหาวมันนะเอามาต้ม ดีกระเพาะเขาเจ้าบอกว่า แต่ให้ต้มเถื่อละกำมือกับพอ บ่ให้ต้มหลาย ดีกระเพาะ วันนี้เราจะสิอวยนะลงทงหน้าแล้วเนาะ เป็นอะไรพี่น้องพาเลาะเบิงเลาะส้มเนาะหัวสวนกะ กะงามพอสมควรอยู่ได้เนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาลงก่อนเนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อกะขอบใจนำผู้ที่ติดตามผู้ที่ให้เป็นกำลังใจมาโดยตลอดผู้ที่ อันนั้นเนาะ เบิ่งคลิปมาโดยตลอดผู้ที่เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดแม่น้องวีก็ขอขอบใจทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าเนาะ